ที่สองครับจะมีความสุขมากกว่าครั้งที่หนึ่งนะครับ ชีวิตท่านจะเจริญรุ่งเรืองและเสียงดังมากนะมาทางนี้เลยครับเนาะสาธุนะครับสาธุ มาเลยครับมาจับตรงนี้ครับเนาะ จับตรงนี้ตีดังๆนะฟาดดังๆเลยไปอย่างเดียวพอนะ อ้าวนะครับมันไม่ดังนะ ตีละครั้งก็อย่างนี้นะที่นี่ สถานีรถไฟ วัดสนุ่นงิ้ว ถ้าผู้โดยสารมีความประสงค์ที่จะไปปากช่องกรุณาไปนั่งรถทัวร์เพราะรถไฟยางแตก <laughs> นะครับนาบูชาแล้วเอาไปใส่ตะเกียงได้เลยนะครับเนาะ เอาน้ำมันไปใส่ตะเกียงชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองนะครับเนาะขอบคุณนะครับ
และถวายความเคารพกับหลวงพ่อด้วยนะครับ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลังสาธุสาธุสาธุ ขอเชิญเจริญพรนะ พุทธศาสนิกชนคนใจบุญเข้ามาร่วมบุญทำบุญปิดทองในครั้งนี้ เมื่อท่านปิดทองลูกนิมิตเสร็จแล้วก็ขอเชิญทุกท่านมาร่วมบูชาพระไตร
ร่วมกันหาความสุขนะครับให้กับครอบครัว วันนี้เป็นวันครอบครัววันใหญ่ นะครับจะเป็นวันปีใหม่ น้องๆนะครับที่ไปทำงานกรุงเทพมหานคร เรากลับมาหาพ่อหาแม่พ่อแม่ก็ดีใจ น้องๆกลับไปทำงานที่กรุงเทพมหานครและเจ้านายจะเพิ่มเงินเดือนให้ มีโบนัสให้อย่างแน่นอนครับ
มางานโบสถ์ก็ได้สร้างโบสถ์ ก็เหมือนว่าพี่น้องได้สร้าง
เชิญเลยครับใส่บาตรพระ108ชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองนะครับมีโชคมีชัย นะใส่บาตรพระประจำวันครับชีวิตนั้นจะสมหวัง นะครับมีความ ตั้งจิตตั้งใจนะครับพนมมือนะครับที่อธิษฐานดอกไม้ธูปเทียนนะครับแล้วก็ปักไว้นะกับกระบะทรายนั่นแหละพี่น้องนะครับเนาะ แล้วก็ขึ้นไปด้านบนครับตรงด้านบนเลยครับนะ โพธิ์ทองครับนะ เสียแบงค์นะครับโพธิ์ทองคุณพ่อคุณแม่
ไปไหนของคุณไปไหนของแกไป ของฉันไปไหน ว่า